ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายเองไม่ได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
อืมเพราะ
มัน อืม
เพราะว่ามันมันมันเป็นมานานแล้วถึงหกปีแล้วไงดีบูนนี้เข้าไปแล้วมันก็ อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคลายไปหายไปเรื่อยๆ ถ้า ใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน สามกล่องเนี่ยรู้เรื่อง
เจ้าค่ะ
ผมไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมามาหมดแล้ว
ให้หลวงตาช่วยบอกหน่อยนะคะว่าไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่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 จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่ เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้า
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
เห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะก็อยากจะ
เห็นผลลัพธ์จริงๆ
มาแชร์ประสบการณ์นะคะอยากจะมาบอกกับคนที่มีอาการเดียวกันได้ลองตัดสินใจกับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ
มา
ค่ะ
ยินดีด้วยถ้าใครตัดสินใจมาทางนี้นะ ขอส่งเสริมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ผลอาตมาไม่กล้ารับรองหรอก เพราะอาตมาก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ปวด
ค่ะ
มันปวดตามเส้นตามเอ็นน่ะหมดเลยค่ะ ทั้งตัวเลย
ทั้งตัวเลย
เป็นคนนอนติดเตียง
อ๋อถึงขั้นติดเตียงเลย
ค่ะ
นะครับก็คือลุกช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลยติดเตียงอยู่นานไหมครับแม่
ค่ะ เพิ่งติดเตียงประมาณเดือนกว่านะพ่อเนาะ
อ๋อเดือนกว่า
ค่ะ ทานแค่กล่องเดียวค่ะ ยังไม่ถึงกล่องเลยก็เลยโทรค่ะ
ยังไม่หมดกล่องเลย
เลยโทรต่อ
ก็รู้สึกว่าเบาเนื้อเบาตัวขึ้น
ค่ะ
นะครับอาการก็ดีขึ้นตามลำดับยังไม่หมดกล่องเลย
ยังค่ะ
นะครับก็เห็นผลแล้ว
ค่ะ
นะครับตัวเนี้ยเรื่องข้อเรื่องกระดูกแน่นอน นะครับ
แม่ก็ว่ามันแน่นอนจริงๆ ตอนนี้ไม่ปวดไม่เจ็บอะไรหรอก
อ๋อทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นวะครับ
ค่ะ จิตเวชขอนแก่นค่ะอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์
อ๋ออยู่ที่โรงพยาบาล อ๋อฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่น
ช่วงสะโพกลงไปตีนนะขาลงไป
อืม
ครับ
มันร้าวมันตึงไปทั้งหมดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ เท้าไม่ได้เลยแตะพื้นไม่ได้ตีนแตะพื้นไม่ได้
อ๋อ ย่ำลงไม่ได้เลย
ย่ำลงไม่ได้ต้องนอนกลิ้งเลย
เข้าห้องน้ำเป็นยังไงครับ
โอ้ยต้องประคองพระไปโอ้ยกว่าจะไปถึงเก้าอี้ใช่เก้าอี้ดันไป
ก็คือเดินไม่ได้
โอ้ยใครไม่เป็นไม่รู้หรอกโรคนี้
นะครับ
<laughs> ไม่เคยเป็นสักทียังไงล่ะในชีวิตไม่เคยเป็น
ใช่ใช่ใช่ เราก็ไม่คิดว่าเอ๊ะกล่องนี้ จะทำให้เรากลับมาเดินได้ใช่ไหมครับพ่อ
อืม ครับ
ปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
ค่ะ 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 อื ม
เออผ่าผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
ค่ะ ผ่าสะโพกอืม อ๋อ เดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูนก่อนเกินเกินค่าค่ะเกินคุ้มคุ้มเกินค่าใช่
เจอดี เกินค่าใช่ไหม อืม ค่ะ
ถ้าถ้าเปรียบกับเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่สามเดือนนะคะหกเดือนนะคะเพื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประกัน
ตอนนี้พรอยู่ที่วัดถนนใหญ่ตำบลถนนใหญ่
ตำบล
อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ แล้วก็วันนี้มาสัมภาษณ์หลวงตานะคะ ที่ท่านทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรา แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
นะคะ หลวงตาชื่อว่าอะไรเจ้าคะ
ชื่อจริงชื่อว่ามงคลธรรมธรรมปาโล
ค่ะ
ชื่อเล่นเขาเรียกกันว่าหลวงตายาว
หลวงตายาวนะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ย หลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยตามลงไปเนี่ยปวดหมดเนี่ย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายเองไม่ได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
อืมเพราะ
มัน อืม
เพราะว่ามันมันมันเป็นมานานแล้วถึงหกปีแล้วไง
แต่แต่ก่อนก่อนที่จะได้ทานอ่ะ หลวงตาเดินได้ขนาดไหน
ก็บอกว่าแค่นี้แค่โบสถ์เนี่ยต้องต้องพักสองเที่ยวอ่ะพักเที่ยวหนึ่งอ่ะกลางกลางอ่ะ
มันจะอ่อนแรงไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ
มันจะเดินไม่ไหวเลยตูดมันเตี้ยลงเลยอ่ะ
อ่าค่ะ
มันดึงอ่ะเส้นมันดึงอ่ะพอกินไป กล่องแรกมันมีห้าซอง
ค่ะ
ก็ฉันไปสามซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้นจนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ย กลับเดินได้ห้าเมตรและเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบายอดีบูนี้เข้าไปแล้วมันก็ อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคลายไปหายไปเรื่อยๆ จะหายแวบไปเหมือนเทวดาไม่ใช่อะ
ค่ะ
มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะ ถ้าจะผ่านี่ก็เพราะว่าน้องชายก็ผ่าน้องสาวก็ผ่า
หลวงตาก็คือคิดว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาใช่ไหมคะ
คุ้ม ดีกว่าเราไปผ่าโทษทีเถอะ
ค่ะ เพราะว่าหลวงตาเคยเห็นคนใกล้ตัวอย่างน้องสาวเขาไปผ่าตัดแล้วเขาไม่ได้มีอาการดีขึ้นใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ดีขึ้นพักเดียว
ค่ะ
แล้วก็ปวดอีกอย่างเดิม
ค่ะ
แล้วไปหมอก็นัดผ่าอีก
ค่ะ
จะดีอีกแป๊บเดียว
ค่ะ
เป็นอย่างเดิมอาตมารับรองด้วยด้วยเกียรติ ของพระองค์หนึ่งนะนะ ว่า อันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ดีบูนนี้มาประมาณ
เก้ากล่อง
เก้ากล่องสิบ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 สองกล่อง
ผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมมันกัดกระเพาะ
ไม่มีโยมไม่มีไม่กัดกระเพาะไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
อืมดีมากดีมากตัวนี้ดีมากเลย
นี้ไปบิณฑบาตได้หรือยังเจ้าคะ
บินได้นะโยม
ค่ะ
บินได้แล้ว
ถือว่าสุดยอดแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาเห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้นะคะ
ผม อ่าคุ้มราคาดีมากเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า มันก็ สำหรับ ลงทุนก้อนเดียวอะ ไม่ต้องไปรอคิวเอายาหมอมากินอีกแล้วหายปวด แล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดลิ้นยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละ
ให้หลวงตาช่วยบอกหน่อยนะคะว่าไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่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 จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่
<laughs>
เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้า
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
เห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะก็อยากจะ
เห็นผลลัพธ์จริงๆ
มาแชร์ประสบการณ์นะคะอยากจะมาบอกกับคนที่มีอาการเดียวกันได้ลองตัดสินใจกับผลิตภัณฑ์ดีบูน
มา
นะคะค่ะ
ยินดีด้วยถ้าใครตัดสินใจมาทางนี้นะ
ค่ะ
ขอส่งเสริมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ผลอาตมาไม่กล้ารับรองหรอก เพราะอาตมาก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ปวด
ค่ะ
อืมขอให้ดีบุญก็ อ่าคงคุณภาพตัวยาไว้เหมือนเดิมก็แล้วกัน
ค่ะ
นะทาง ผู้กินจะได้มีความสุข
ค่ะ
เออแล้วก็หายจากโรคภัยตัวนี้มันทรมานมากจริงๆแล้วเป็นกันเยอะจริงๆโยม
ใช่เจ้าค่ะโรค
เป็นเยอะมากเลย
โรคนี้เป็นโรคของผู้สูงวัยนะคะ
อืม
น้ำในไขข้อเขาเสื่อมสภาพนะเจ้าค่ะค่ะแล้วก็ทรมานมากๆเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ ทรมานมากโอ้ลุกโอยนั่งโอยนี่
อ่า
เอายืนลุกไม่ได้เนี่ยเอามือยันนี่ด้านแล้วด้านอีกเนี่ย
อ๋อนี่นะคะเกิดจากที่ว่าแบบจะลุกเอาค้ำ
ลุกแล้วเอากำปั้นดันไปอ่ะ
อ่าจนมือด้านนะคะ
เนี่ยด้านด้านจนเอามะนาว ถูจนเหลือบางเนี่ยมันก็หนาตึ๊บเลย
ค่ะ ค่ะ